ดีใจเลย
ดีใจอะไรล่ะ
เอาไม่ได้ยินเขาประกาศไง
ทำไม
เราได้มาเล่นทุกปีเว้ย
เออ
แต่ว่ามีปีหน้าเราได้เล่นวันที่สิบสาม
เออ
แล้วก็ปีต่อไปนี่เล่นวันเกิดหลวงพ่อเลยสิบสองพฤษภา
ทุกปี
กูชอบที่นี่กูรักที่นี่
อืม
ตั้งแต่กูขับรถเข้ามาแล้วกรรมการดูแลดีจัดเลย
ประทับใจ
กูเปิดกระจกมาปั๊บอ้าวน้องเบล
เออ จำได้ดิ
รปภคนแรกเป่าปิดปิดปิดส่งให้คนที่สอง
เออคนที่สอง
กูขับมานี่แหละ คนที่สองเห็นกูเป่าปิดปิดปิดส่งให้คนที่สาม
เออ
ไอ้คนที่สามเป่าปิดปิดปิดแม่งกูออกประตูหลังเมนเลย กูจะไปจอดตรงเวทีหมอลำอยู่แล้ว
ก็ขอให้วนไงด้านด้านหลังมันเข้าตรงโน้น
ดีดี
ดีดีดี
ลูกศิษย์หลวงปู่ดี
ดีเหรอ
กูลูกศิษย์หลวงพ่อพัดกูบอกเลย
จริงไม่เออเห็นว่านับถืออยู่หาหลวงปู่อยู่
เช่าแทบทุกรุ่น
จริงดิ
ของน้าป๋องของพี่เอเนี่ยประสบการณ์ร้อนๆเลย
เฮ้ยจริงไม่ได้มีประสบการณ์
รถเมล์ไง
เออเล่าให้ฟังดิ
ไอ้ วิ่งเส้นโคราชอ่ะมึงเชื่อไหม
ทำไมวะ
รถเมล์ตกเขา
เฮ้ย
ตายทั้งคันละกูไม่เป็นไรอ่ะ
มึงรอดอยู่คนเดียว
กูไม่ได้ไป
แล้วจะพูดจำเหี้ยอะไร
เมานั้นเมาหลับอยู่หน้าบ้านไม่ได้ไป
ไม่ใช่
อ่ะเอาในเรื่องดีกว่าจะไปสนใจ
ของใครน่ะ
มันตลกนะ
แบงแบงสอนรามแปลกนะกูไม่เห็นเสือกตาดีของเขาเนี่ย
ใจมากนะ
ไปไปรับรางวัลก่อนไป
เสียใจว่าวันนี้แม่กูฟังไม่ได้
อยู่กันครบเลย
แล้วมึงเครียดอะไรนักหนาล่ะ
เฮียเรื่องไอ้สายันเนี่ยนะ
เดี๋ยวเข้าไปดูให้ แล้วแอบคุยว่าคุยอะไรกันแอบ
คุณไม่สุขนะครับ
ทำไมอ่ะ
ฟังกัน
ไอ้สายันน่ะ
มึงจะไปเรียกไอ้สายันไม่ได้เขาเป็นเจ้า
ครับ
ทำไมเจ้าแล้วไงมันพาเราเข้าเมืองหลวงไปให้แม่มันด่าเรามึงคบเหรอ
เป็นอะไรเสียงดังเลยยอด
เพื่อนอย่างนี้กูไม่คบหรอกเพื่อนอย่างนี้จะอยู่ร่วมวัดห้วยด้วนเดียวกับกูไม่ได้
มึงฟังไม่ได้มึงคุยกับมันดิ
เลิกคบ
ทำไมอ่ะ
แม่แล้วบอกรักเพื่อนพาเพื่อนไปให้แม่มันด่าเป็นมึงมึงคบไหม
นี่พูดถึงใครเนี่ย
ไอ้สายัน
เฮ้ย
อุ้ย
ไปเรียกราชบุตรแบบนั้นได้ไหม
ไอ้ยอด
ต้องเรียกอย่างนั้นนี่
เดี๋ยวเด็กวัดคนอื่นมาได้ยินเข้ามันไม่ดีไอ้
ไอ้เวน
ให้ไปฟ้องเลยถ้าไอ้สายันมาแล้วกูจะ
ยอด ค่อยๆคุย
ถึงว่าเราอยู่
ตบไปหัวทิ่มเลย
เฮ้ย
ทำไม
ค่อยๆคุยกัน
เลิกคบ
ไปโกรธเขาเรื่องอะไร
ก็มันพาเราไปให้แม่มันด่าไอ้เนี่ยมันจองวางแผน
ไอ้ ยอดเนี่ย
อ๋อครั้งก่อนที่เราเข้าไปในวังใช่ไหม
เออ
เอาองค์ราชบุตรเขาไม่รู้เรื่องหรอก
มึงจะไม่รู้ได้ยังไงมันชวนเราไป
เชื่อสิองค์ราชบุตรเขาไม่รู้เรื่อง
มันจอมวางแผนนี่กูจะเล่าให้ฟังนะมึงเชื่อไหมไอ้สายันเนี่ยชื่อเล่นมันชื่อไอ้บิ๊ก มันหนีเมียมันออกนอกบ้านตอนตีสามครึ่ง
หนีไปไหน
มันหนีไปนู่นตลาดเมียมันโทรไปไม่รับตั้งสิบกว่าสายรับสายที่สิบเอ็ดเมียถามพี่ไปไหนมันบอกมาซื้อเป็ดพะโล้ให้พ่อ
เออ
ผีพ่อมาเข้าฝันบอกอยากกินเป็ดพะโล้
องค์ราชบุตรสายันน่ะ
เรื่องจริงไอ้ยันนี่นะไอ้บิ๊กแน่ๆไอ้สายันเนี่ยชื่อเล่นมันน่ะ
รู้ได้ไงอ่ะ
จริงๆกูรู้วันแรกบอกอยากกินเป็ดพะโล้
พ่ออยากกิน
พ่ออยากกินพอวันต่อไปนี่ออกอีกแล้วตอนตีสองกว่า
พ่อเสียไปแล้วเนี่ย
พ่อเสียไปแล้ว
อ๋อ
ออกอีกตอนตีสองกว่าบอกจะ
ไปไหนอีกอ่ะ
ซื้อนมโคกเจ้
แล้วเมียโทรตามไหม
เมียโทรตาม
รู้ดีนะด้วย
รับสายอีก
บอกเมียว่าอะไรอีก
แม่มาเข้าฝันบอกอยากกินนมโคก
เออ
ไอ้เหี้ยพายแม่ยังไม่ตายเลย แม่มาเข้าฝันอีกแล้ว
ใจเย็นๆนะอย่าไปโกรธเขาเลยเราเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีให้อภัยเขาไปเถอะ
เลว นี่ กูเลิกคบถ้าเกิดกูเจอหน้ามันนะมึงจำคำกูไว้นะ
จะทำอะไร
จะแหกตูดมันนะเอาพริกป่นหยอด
โอ้โห
ขยี้ขยี้ขยี้เอาน้ำร้อนราดอีกทีหนึ่งมึงคอยดูนะถ้ากูไม่ทำเนี่ยไม่เออหวัดดีหวัดดี ถ้ากูไม่ทำไม่ต้องเรียกกูไอ้ยอดมึงคอยดู
แล้วให้เรียกว่า
เรียกว่าคุณยอดจ๋า อะไรเนี่ย จริงๆไม่ไม่เย็นไม่เย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าไปโกรธเขาเลย นี่ฟังไอ้ยอด
อะไร
ตะโกนเลยตะโกนอะไรก็ได้ระบายทีเดียวเลยแล้วก็จะได้หายโกรธแล้วก็ความเป็นเพื่อนเรากับองค์ราชบุตรสายันเนี่ยจะได้เหมือนเดิม
เอาแบบเบาๆและหนักๆ
ก็ยังไงก็ได้ให้มันหมดอะความรู้สึกที่มันอัดอั้นเนี่ย
ไอ้สายันไอ้จังไร
เฮ้ย
โอ้ยไอ้เวร
ยายกูเจอมึงไงชิบหาย
พอแล้วหายโกรธแล้วนะ
ถ้า
ไม่
ยังยังยังมีเหนียวแน่นอยู่ในใจนี่ถ้ากูไม่แทงอย่าเรียกกูไอ้ยอด
ไอ้
จริงๆเออหวัดดีหวัดดีหวัดดี เลิกคบมึงจะคบก็คบไปไม่เป็นไรแต่กูไม่คบ
เฮ้ยจะเล่นเกมไหม
อะไรล่ะ
จะทำมาเมื่อไหร่จะให้เด็กวัดนี่กรรมการ
อ้าวเบอร์อะไรคิดถึงพ่อไหม
กูไม่ได้ว่ากูเห็นมึงทะเลาะมึงเถียงกันกูก็เลย
พ่อมาเข้าฝันบ้างไหมล่ะอยากกินอะไรบ้างไหม
นี่พ่อเขามาเข้าฝันว่าอยากตาย
เฮ้ย ยังอยู่ยังไม่อยากตายแล้วมึงเป็นอะไรลงไปนั่งข้างล่างทำไมล่ะ
กูไม่คบคนนึงนะไอ้ยันน่ะเดี๋ยวก่อน
หันไปคุยกับมันหน่อยไป
มึงก็คุยกับมันดิ
กูจะคุยกับดวงใจ
พระเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทา
กูไม่รู้จะฟังใครอะไรกันมึงเป็น
คิดถึงนะดวงใจ
ยินดียะเอ็นดูมีแต่คนรักคนชังไม่มีสิทธิ์หลวงพ่อพัดไอ้ยันกับกูขาดกัน
เล่นกระถาแล้วเดี๋ยวนี้
เจอกูแน่
กูว่ามึงก็เพ้อเจ้อเกินไปพักหลังเนี่ยมึง
เดี๋ยวก่อนจะได้มาเดี๋ยวกูจะแทงแม่งด้วยมีดหมอเลยไม่ต้องเออวันนี้ จะแทงแม่งจริง
ไอ้ยอด
คบไม่ได้ อะไร ไม่เอาแล้วหนึ่งห้าไม่เล่น งวดนี้กูเล่นหนึ่งศูนย์สามอายุหลวงพ่อ ไม่ต้องเสือก ไปไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าเจอหน้าแม่งแล้วเดี๋ยวรอด แต่เขาก็มีดีอยู่บ้าง
ใคร
ใครไม่ดี
ราชบุตรสายันนะสิ
กูว่าไม่ดีคนแบบนี้คนจังไร
อย่าพูดแบบนี้
เฮ้ย
เดี๋ยวปากแตก
อ้าว
ทำไมอ่ะ
กูรักของกู
รักใคร
ราชบุตรสายัน เฮ้ยมาดูเพลง
เอ้ย
นี่ประตูเท่งแม่งรวยด้วยโอ้โห ยอดใจเย็นใจเย็น
มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
โอ้โหมายืนนานแล้ว
ไม่บอกตั้งแต่แรกจะให้เอาเสลี่ยงไปละ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เมื่อกี้ ยังเมื่อกี้ยังเป่าคาถาแช่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเพื่อนกัน
อย่าด่า
เฮ้ย ยอดยอดใจเย็นเพื่อนกันไม่ค่อยคุยกัน
อย่าอย่าอย่า
อย่าด่าสายันนะ
ใจเย็นใจเย็น
นั่งนะไม่เป็นไร
ดูแล้วดูแล้วเออ
ใจเย็น ผมไม่ได้ใครด่าเราไม่ได้เลยต้องออกรับแทนตลอดเลย
นั่งนะเป็นห่วงนะเซ่
เออใจเย็นใจเย็น
กินข้าวกินปลามาหรือยังเนี่ย
ไม่กินไม่โอ้โห โอ้โหยอดใจเย็นเย็น
มึงนี่หน้าครบนะมึงเนี่ยก็จะมึงเนี่ย
อย่าพูด
เลียบ่อยเลียบ่อย
ขอเดชะพี่ค่ะ คุณราชบุตร ว่าแต่แม่อยากกินขนมครกจริงไหมพี่
นี่ ใครอะ
ใครเขาบอกมึง
เป็ดพะโล้ด้วยอ่ะ
ใคร
เฮ้ย
ใครใช่เป็นพะโล้
ไม่ใช่ยันนี้
ยัน
เอายันไหนอะ
ยันไหนอ่ะ
ผมว่าไอ้ยันตะเบก
ยันตะเบสอ๋อมัน
อ๋อมันเป็นเด็กวัดไม่ใช่ค่ะมันกลับบ้านไปแล้ว
ตะบันจะไปอะสิ
เออ
ยันตะเบส
ไอไอ
กลับบ้านไปแล้วมันกลับบ้านไปแล้วเดี๋ยว
ไอเบสกับไอเบลเนี่ยพี่น้องกัน
นั่งมีไอ้เบลด้วย
เออมาอยู่มาอยู่พิจิตรสามวันเนี่ยโอ้โห
มาทำไมเนี่ยคุยเรื่องนี้ก่อน
เราก็คุยเรื่องไอเบสกับไอเบลไง
ไอ้เบสไม่เกี่ยวไอ้เบลก็ไม่เกี่ยวคุยกัน
อ๋อไม่เกี่ยวมายืนนานแล้ว
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวเมียมันมา
<laughs> นี่ไม่โกรธจะด่าจะว่าเราเราไม่โกรธเพราะเรามีส่วนผิดอยู่บ้างที่พาเพื่อนไปถูกไล่กลับมาแบบนั้นนี่เราขอโทษนะสนธิยายอดยืด
ไม่
ฟังเขา
ยอดเราไหว้นะ
ไม่ไม่ ไม่
ไม่เป็นไรไม่อยากค่ะ
ยอด
ไม่
องค์ราชบุตร
ยอด
โอ้จะไหว้อะไรไม่อยากค่ะ
อย่า อย่าทำแบบนี้
ยอดยอดยอด
เฮ้ย
ทูลกระหม่อมของเรา
ยอดเราเราเราขอโทษยอด
อย่าทำแบบนี้
ยอด
ระวังนะพี่ค่ะ
ทำไม
อะไร
มันทำขนาดนี้เนี่ยมันจ้องจะยืมเงินแน่ๆเลยนะดู
ไม่ยืมไม่ยืมเบิกมาแล้ว
นี่อย่าโกรธเรานะโกรธแล้วลูกเราเนี่ย
ไม่โกรธไม่ยากค่ะกระหม่อมฉันเป็นเด็กวัดโอ้ราชบุตรกระหม่อมฉันน่ะเตรียมใจไว้แล้วเรื่องแบบนี้ธรรมดามากเลยยืดก็ไม่โกรธ
โกรธไหม
ไม่โกรธแต่ว่า
ไอ้ยอดก็ไม่โกรธ
โกรธไหมเนี่ย
ไม่เคยโกรธ
ไม่โกรธ
กลัวมันโกรธเปล่า
ไม่เคยว่า
ดีมาก
ไม่โกรธ
นี่เอา ใจเย็นๆใจเย็น
ไม่โกรธเลย
มันรักของมันนะอย่าไปว่านี่ไม่โกรธก็ดีเอางี้นะสิ่งที่ผ่านมาแล้วอะไรไม่ดีตัดทิ้งไป เรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่ที่เราสี่คนก็ยังเป็นเพื่อนรักติดดีแต่ก็ไม่ขาดอยู่แล้ว
ไม่ยากค่ะ
วันนี้มีข่าวดีจะบอกนี่
ข่าวดีอะไรเหรอไม่ยากค่ะ
สนธยายืดกับยอดนี่เป็นทหารรับใช้ชาติกันแล้ว
ได้เป็นทหาร
ถูกต้อง
ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ยากค่ะกระหม่อมฉันยังไม่ได้ไปสมัครทหารเลย
ไม่ต้องสมัครให้เสียเวลาตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้เรารับไปเองในสังกัดเราสายัน
จริงเหรอไม่ยากค่ะ
จริง
ไอ้ยอดได้เป็นทหารแล้วเพื่อน
เป็นทหารเราจะได้เป็น
นี่
เฮ้ย
ทหารแล้วเพื่อนเราจะได้รับใช้ชาติเป็นลูกของชาติแล้วเว้ย
ใจยอด เป็นดวงของชาติเหรอ
เออ
เอ้ยตำลึงไม่พันคอตายเหรอ
อืม
มึงก็นี่ติดตลกอีกเชียว
เราเล่น เราเล่นแล้วเลย
ทำเรื่องพันไม่เท่าไหร่กลัวคนเมามาเยี่ยวรถนะสิ
ทำไม
เฮ้ยเธอรู้กัน
ดีใจไหมค่ะราชบุตรเฮ้ยทางราชการ
นี่ เออ
เฮ้ย
แล้วงานสำคัญวันนี้
เนี่ยค่ะ
เราจะให้เพื่อนออกศึกทำศึกกับไอ้พวกแสนหวีวันนี้กับเราเลย
ดีเลยไหมค่ะ
ทำศึกเลย
องค์ราชบุตรผมจะรับรองได้เลยว่าศึกครั้งนี้
อืม
ไอ้พวกชาวแสงหวีมันต้องราบเป็นหน้ากองแน่เลยค่ะด้วยฝีมือของกระหม่อมฉันสนธยาและถ้าเกิดว่ากระหม่อมฉันทำศึกครั้งนี้ชนะแล้วเนี่ย ของรางวัลที่หม่อมฉันจะได้คือทรัพย์สินเงินทองและก็ยศถาบรรดาศักดิ์เช่นเปล่าพะยะค่ะ
ไหนอ้าวถ้าเมื่อทำศึกให้สำเร็จกลับมาตำแหน่งแม่ทัพจะมอบให้และเงินเดือนเงินดาวอีกมากมายหลายแสนเลย
พอดีเลยพะยะค่ะองค์ราชบุตร
พอดีอะไรอ่ะ
กระหม่อมฉันไม่กำลังตั้งใจไว้เลยว่ากระหม่อมฉันจะต้องเป็นแม่ทัพไม่ได้และจะต้องเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งเพราะว่าจะไปสู่ขอผู้หญิงแต่งงานพะยะค่ะองค์ราชบุตร
เฮ้ย ไปสู่ขอผู้หญิงที่ไหนแต่งงาน
นี่ ไอ้เหี้ย
เออทำไมก็
มานี่มานี่ได้ยินไหมอะไรวะเนี่ยทำไม
มานี่
เขินแน่เลย
ได้ยินปะ
เออก็ได้ยิน ทำไมเพื่อน
จะได้เป็นแม่ทัพแล้ว
กูรู้กูก็ดีใจ
จะได้แต่งงาน
โอ้โห
จะได้แต่งงานกับน้องนางแล้ว
เขินนะเขิน
ยอด
ใจ
สุดยอดเลยเพื่อนดีใจ ได้แต่งงานแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็
สุดยอด
มึงมึงดีใจหรือมึงจะฆาตกรรมกู
อะไร
เดี๋ยวมันก็ลาป่วย
ดีใจเปล่า
กูดีใจ
สุดยอดเลย มีโอกาสได้แต่งงานแล้ว
เออกูรู้กูดีใจแทนมึงด้วย
นั่งนู่นนะดีแล้ว
ไปมีแฟนตอนไหนเนี่ยยอดฮะ
อ๋อมีตอนเข้าเมืองนั่นแหละ
ตอนออกมาแล้วเจอกันเลยเหรอ
มันมีแฟนแล้วเออ
ฮะ
ประจวบบอกกับเราเราก็มีคู่มั่นแล้วเหมือนกัน
โอ้จริงเหรอพี่ยักษ์ค่ะ
ก่อนจะออกมาหาเพื่อนในมั่นหมายกันไว้แล้ว
ไม่ยอมแพ้เลยนะ
เอางี้สนธยา เราเป็นเพื่อนรักกันเพื่อนมีคนรักเราก็มีแล้วถ้าเพื่อนทำศึกครั้งนี้สำเร็จตำแหน่งแม่ทัพจะยกให้ เงินเดือนก็มีให้ที่สำคัญของขวัญพิเศษให้เพื่อนเราจะให้เพื่อนแต่งงานฟรี
พี่ยักษ์ค่ะ
จัดงานในเมืองหลวงขันหมากหลวงประทานให้เพื่อนไปเลย
โอ้ แต่งงานฟรีเหรอพี่ยักษ์ค่ะ
แต่งฟรีแต่งพร้อมเราเนี่ยแหละ
เฮ้ย
แป๊บนึง กูกูจะไปกูกูจะไปหาต้น
ไอ้เหี้ย ไม่ได้แต่งงานเลยได้ยินไหม
แต่งฟรีเฮ้ย
แต่งงานไปอยู่เพื่อน
เอ้ยเมื่อกี้ฟาดเฉียดลูกกระโปรงเสไป
เฮ้ยหัวใสไหนล่ะ
มันมี
มึงดีใจกูรู้กูยินดีกับมึง
เออ
กูเข้าใจมึงแล้วว่ามึงอยากแต่งงาน
เจ้าคนใจดีเลย
เออกูรู้
ให้แต่งงานไปดิมึง
พยาพี่
ไอ้เล่นกับมึงต้องทำประกันชีวิตใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ยืดการแสดงไม่เจ็บ
ว่าแต่พระกุมารราชบุตรสวยหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ฮะ
สวยไหม
ถามสวยเปล่า เขิน
น้ำเมตตาโมกรุณาพุทธปาลี
เฮ้ย ยอดตัวอะไรอะขอโทษ
อะไรนะ
ขอโทษขอโทษ
สงสัยหลวงพ่อพัดล่อเขาแล้ว
ขอโทษไม่ตั้งใจเขินเขินมือไม้ไปหมด
หลวงปู่เป่าหัวให้
โอเค หลวงปู่เป่าให้
ไม้ใกล้ไม้ใกล้
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว
เขินนะถามอะไรก็ไม่รู้เพื่อน
แล้ว กุมารของราชบุตรเป็นลูกเต้าเหล่าใครหรือไม่ไอ้ยอดมานี่เลย
ไม่เอากูอยู่ตรงนี้กูสบายกว่า
พวกมันเราเหรออยากรู้ใช่ไหม
อยากจะรู้ไหมยังว่าจะสวยกว่าแฟนกระหม่อมฉันหรือเปล่า
เรา นี่อยากรู้จะบอกให้คู่มั่นเราสายันเขาชื่อว่าดวงใจลูกพญาเหี้ยมหาศึกคนรู้จักกันดีนะไปเจอที่หน้าประตูเมือง รีบตามมา
สารเลวมากไอ้ยัน
มึงไม่พูดตั้งแต่เมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวมันได้ยิน ว่าจะแฟนเพื่อน
เขาไม่รู้ดิ
ผู้รู้ ตัว ว่าคู่ ใจ
ทำใจให้เพื่อน
ต้องหมดมานะ แรงตก วัน นอนแอบ ได้ แนบอก จะมา ตก ตื่น เมื่อดวงใจ บอกรัก พี่คึกคัก เข้มแข็ง น้ำตาพี่เอ่อ จะล้นแอ่ง ต้องหมดแรง สัก จงไปดีเถิด ดวงใจ ส่วนพี่ มันได้ วาสนา ขอเชิญเจ้าเข้า วิวา พี่จะไม่ฝ่า ไม่ฝืน สำหรับพี่กับสายัน เลิกรักกัน คงไม่ได้ เมื่อเพื่อน ต้องการดวงใจ พี่ต้องให้ หยิบยื่น พี่ขอไปตาย ในทัพ แล้วจะไม่กลับคืนมา พี่ขอไปตาย จากหน้า หากใคร จะฆ่า ไม่คืน ขอมอบดวงใจ ให้ สา ยัน เป็นของขวัญ ยังยืน
ทำใจเถอะเพื่อน
สร้างความเสียใจสำหรับ
ปล่อยไปมีอนาคตที่ดี
รู้ว่าคนรักจะไปแต่งงาน
ไปเพื่อนไปทำตามหน้าที่ดีกว่าไปเพื่อน
โชคดีนะดวงใจ อีเดียว
เออ
มึงคอยดูนะเพื่อน
ทำไม
ไปทำศึกครั้งนี้ กูจะให้ชาวแสนหวีฆ่ากูให้ตายกลางสนามรบเลย
นี่ถ้าเกิดจะไปตายเนี่ยไปก่อนเลยกูคอยไปผัดสองแล้วกัน
เดี๋ยวกูไปทางไทยไงกูไปเองได้ กูไปคนเดียวได้ กูอยากตาย
เอาแล้วครับ ด้วยความเสียใจไม่อยากอยู่